สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ loacker นะครับ quadratini double choc นะครับ wafer รสช็อกโกแลตชิ้นเล็กสอดไส้ครีมช็อกโกแลตนะครับก็ถ้าเกิดใครกิน loacker นะครับจะรู้นะครับว่าตัวนี้เป็นแบรนด์นะครับของอิตาลีนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ make in Italy นะครับตัวนี้ make in Austria นะครับแต่เขาเขียนว่าภายใต้การดูแลของอิตาลีนะครับก็คือว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็เป็น โอ อี เอ็ม นะครับบางครั้งสินค้าไทยบางอย่างครับมันก็เราก็สั่งทำจากจีนนะครับหรือว่าสั่งทำจากเวียดนามนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตดูดีๆนะครับโอเคครับคราวนี้ก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นแป้งสาลีนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำมันมะพร้าว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กลูโคสไซรัป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโกโก้ไขมันน้อย เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช็อกโกแลต สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านตามส่วนประกอบนะครับได้โกโก้ไขมันน้อยมา เก้าเปอร์เซ็นต์ กับช็อกโกแลตอีก สี่เปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในนี้จะมีโกโก้อยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับโกโก้นะครับที่มีส่วนประกอบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาว่า double choc ด้วยนะจ๊ะ พอดีพี่เป็นคนชอบกินเข้มๆนะครับเนี่ยเขาเขียนด้วยนะครับมี over here ก็แบบปุ๊บแบบนี้ปุ๊บอ่าแล้วแนวนี้กัดมา ชิดอ่า กลิ่นหอมกลิ่นหอมชอบชอบชิ้นก็จะเล็กประมาณขนาดนี้แหละจ้ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ชิ้นไม่ใหญ่มากนะนี่ขนาดนี้จ้ะขนาดนี้ นี่นี่นี่ อืม อร่อย คือ อย่างแรกอ่ะ พี่เป็นคนที่ชอบเวเฟอร์ต่างประเทศมากนะเพราะอะไรครับต่างจากเวเฟอร์ไทยอย่างหนึ่งคือไม่หวานตัวเนี้ย นอกจากไม่หวานนะครับยังได้ความเข้มนะครับของช็อกโกแลตอย่างเต็มที่แล้วก็ อืม ฟินอ่ะคือ ใครที่ไม่ชอบกินหวานครับเราจะกินของต่างประเทศพวกยุโรปหรือพวกญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเขาจะมีภาษีน้ำตาลนะครับมันก็จะแบบทำแบบเป็นหวานน้อยออกมานะครับ ชอบมากชอบมากคืออะไรที่ไม่หวานไม่ชอบและก็นี่ครับ ชั้นอย่างเงี้ยให้ความเข้มข้นด้วยน้ำตาลก็ไม่เยอะนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ เจอกับไอเนี้ย ที่มันมีความเข้มของสองชั้นอ่ะ ก็เลยโอเคนะครับแล้วก็ได้ความกรอบแล้วแป้งเขาเนี่ย เวเฟอร์เขาเนี่ยพี่ท่านไม่เข้าใจนะเขาใช้ใช้แป้งอะไรทำเวเฟอร์อ่ะ ความเป็นเวเฟอร์ของเขาอ่ะ ก็เลยแป้งดีกว่าของเราอ่ะไม่รู้ว่าแป้งสาลีของที่ยุโรปกับของเราเนี่ย มันคุณภาพต่างขนาดขนาดนั้นเหรอหรือเครื่องจักรมันต่างกันครับแต่ว่าถ้าเกิดใครกินจะรู้อะว่า แป้งเขาเนี่ย ที่ทำเป็นชั้นเนี่ยมันจะบางกว่าเราแล้วก็มีความกรอบอะไรที่มันดีกว่าเราอ่ะก็ อาจจะเป็นเรื่องเครื่องจักรด้วยนะครับก็ เนี่ย ฟินคือแป้ง บางกว่า ให้รสชาติที่ดีกว่าแล้วก็โกโก้ให้รสชาติที่เข้มข้นดังนั้นเนี่ย ใครชอบกินเวเฟอร์ ช็อกโกแลตนะครับที่รสชาติเข้มข้นแล้วไม่หวานเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์คุณครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ